กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับเพื่อนครับโอเคนะครับเพื่อนทุกคนก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับเพื่อนทุกคนก็ฝากเพื่อนทุกคนนะครับคนละหนึ่งไลค์ไปเพื่อนครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปเนาะเพื่อนโอเคครับเพื่อนทุกคนมาเดี๋ยวเรามารับโค้ดกันดีกว่านะครับไม่รีรอแล้วก็ไม่ชักช้าแล้วนะเพื่อนก็เหมือนเดิมเลยนะครับให้เพื่อนทุกคนนะครับมาดูตรงที่รูปกระดิ่งนะครับพอหลังจากนั้นนะครับก็มาดูตรงคำว่าท้ายๆประกาศนะครับที่เขาเขียนว่ารหัสโค้ดนะครับและหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนทุกคนคัดลอกไปได้เลยนะครับก็รหัสโค้ดในส่วนของวันนี้ก็จะเป็น ซี แปด เอ็กซ์ นะครับไม่รู้ว่ามาตอนไหนด้วยนะเออถ้าเพื่อนๆรู้ว่ามาตอนไหนก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับเพื่อนๆคนก็จะได้รีบมาทำคลิปให้เพื่อนๆเนาะโอเคนะครับเพื่อนๆพอเพื่อนๆทุกคนนะครับได้ทำการคัดลอกในส่วนของตรงนี้ไปแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆคนนะครับเหมือนเดิมนะครับที่ว่าเติมโค้ดนะครับแล้วก็เอาที่เราคัดลอกมานะครับมาวางนะครับหรือว่าพิมพ์เอาก็ได้นะครับเพื่อนๆคนเป็นรหัสโค้ดที่ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเพื่อนๆมาดูซิว่าจะยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับคนนี้มา โอเคนะครับทุกคนก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับก็ยังไงนะครับอย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับทุกคนจะได้มากน้อยเราอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนโอเคมาดูซิว่าวันนี้เราจะได้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆวันนี้เราได้มาสามสิบเจ็ดฟรี ไอ ดี นะครับทุกคนโอ้โหวันนี้ถามว่าน้อยไหมก็ ก็น้อยแหละเพื่อนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะจัดอะไรได้หรือเปล่านะขออนุญาตดูก่อนเลยละกันนะครับก็ที่แน่ๆเพื่อนก็จัดในส่วนของโค้ดกระทิงได้นะครับนอกนั้นไม่ได้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวน่าจะมีอยู่นะหมัดหมัดไม่ได้อ๋อนี่ไงเพื่อนก็เป็นในส่วนของมือสมัครเล่นนะครับเออแค่สามสิบห้าฟรี ไอ ดี เท่านั้นเองนะเพื่อนก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็สามสิบห้าสามารถจัดสมัครเล่นได้นะเพื่อนก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาในส่วนของสมัครเล่นนะครับไปรีวิวให้เพื่อนดูแล้วกันเนาะเพื่อนก็มา ก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนก็สามารถไปอ่านกันได้เองเลยนะครับก็เอาคร่าวๆเลยแล้วกันนะเพื่อนก็ ไอ ดี นะครับเขารับประกันให้ถึงสามเดือนนะครับมีปัญหาสามารถเคลมได้ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับทุกคนโอเคมาเพื่อนขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตจัดเลยนะครับมาจัดเลย โอเคนะครับเพื่อนคนก็ได้ ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยังไงนะจะเอา ไอ ดี นี้นะครับไปล็อกอินให้เพื่อนนะครับเออแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันในหน้าเกมนะว่าจะได้คุ้มหรือเปล่านะครับในสมัครเล่นนะครับหรือว่าจะเป็น ไอ ดี กากนะครับหรือว่าจะตึงเลยนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับเราไปเจอที่หน้า ไอ ดี เกมกันเลยดีกว่านะครับ
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการวาร์ปเข้ามาสู่หน้าตัวเกม Free Fire เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนและนี่นะครับก็คือ ไอ ดี มือสมัครเล่นของเรานั่นเองนะครับทุกคนแค่ชุดอิทาจินี่ก็คุ้มแล้วนั่นเพื่อนแถมยังได้มาในส่วนของโทโกโรงงานและเซตสเก็ตซี่บอยนะครับก็จะ ประมาณนี้เลยนั้นเพื่อนก็นี่นะครับสำหรับ ไอ ดี มือสมัครเล่นนะครับก็รอบนี้นั้นเพื่อนไม่มีปืนอัพนะครับแต่ได้มาเป็นในส่วนของโทก้นโรงงานแทนนะครับนอกนั้นก็เป็นปืนพวกลั่นสองก็จุกกระจิกอะไรไปนะครับแต่ถ้าเด่นสุดในเรื่องปืนก็ยกให้เป็นในส่วนของโทก้อนโรงงานนะครับทุกคนและในส่วนของแฟชั่นนี้ก็ไม่ได้แพ้ไม่ได้แผ่วกันเลยนะเพื่อนก็แฟชั่นก็จะมีในส่วนของชุดอิทาจินะครับแล้วก็มีในส่วนของเซตสเก็ตซี่บอยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและในส่วนของท่าทางนั้นก็ไม่ได้แย่นะเพื่อนๆก็มีในส่วนของอะไรบ้างอะที่ตึงอ่ะอันนี้มันมากับชุดอิทาจิเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็นี่นี่ถ้าตึงๆก็เป็นชุดนี้เลยเพื่อนนะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนคนก็ไม่รู้จะรีวิวแหละมันไม่มีปืนอัพให้รีวิวนะครับก็จะรีวิวประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนในส่วนของท่าก็จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนเพื่อนๆก็ดูๆกันเอาเองนะผมอาจจะกดไม่หมดนะเพื่อนขออนุญาตกลับชุดเดิมก่อนนะ <laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆคนก็ไอดีนี้อาจจะจบสั้นไปนิดนึงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรจริงๆนะเพื่อนมันไม่มีปืนอัพนะครับก็เอาแค่ชุดแล้วก็ปืนที่ดีที่สุดเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครที่มีความคิดยังไงนะเพื่อนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนคนไปรับโค้ดกันด้วยนะครับเออไปรับสิทธิ์กันด้วยนะเพื่อนใครไม่ได้ไปเสียดายแย่นะครับเอาไว้ไปสุ่มไอดีกันเนาะโอเคนะครับเพื่อนคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนคนก็ฝากเพื่อนคนนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงเนาะเพื่อนเราก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันนะครับ พอแล้วเพื่อนพอละโอเคเพื่อนไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ